สวัสดีครับ
วันนี้พี่อายุอะไหรครับ
ผมพิสิทธิ์นะฮะ มาเรียน ช่างกุญแจที่นี่ เนื่องจาก อายุเยอะ เยอะไปนิดหนึ่งอาจารย์ก็เลย สมนาคุณด้วย ลิชี่
หนึ่งชิ้น
หนึ่งชิ้น มีให้เลือก ได้ลิชี่หนึ่งชิ้นจากลิชี่ไทยแลนด์ นะฮะ อาจารย์ ให้ฟรีมา เนื่องจากเป็นโปรโมชั่นของ คนอายุเยอะ อายุ 50 ขึ้นไป
50 ปีขึ้นไป ถูกต้องต้อง50 นั้นนะต้อง
นะครับ ผมอายุ56ครับ
ได้ผ่านดูบัตรประชาชนไหม <laughs> ดูหน้าก็รู้แล้ว
หน้าผมก็เยอะแล้วอายุเยอะแล้ว ตอนนี้ผมเลือกของมิตซูบิชิ
<laughs> รุ่นไหนครับ
ตัวนี้เป็นกุญแจมิตซูบิชิไททัน แคปนะฮะ
เดี๋ยวจะสอนฟรีนะ
สำหรับอันเนี้ยอาจารย์จะสอนวิธีการเปิดให้ฟรีๆครับ
อันนี้เป็นของแท้นะด้านหลังดูข้างหลังครับของแท้โอเค ข้างหลังก็จะมีโลโก้เขาหน้าลายนงลายหน้าแล้วก็ว่ากันไป โอเคนะ
นะครับ
อ่ะขอบคุณมาก
ครับ